วันนี้เราจะมาขอบคุณความทุกข์กันนะคะ เพราะว่าความทุกข์ทำให้เราที่จะมีความสุขได้แบบง่ายๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณความทุกข์ที่ทำให้เราได้ค้นพบหนทางออกไปสู่ความสุข ขอบคุณความทุกข์ที่ทำให้เรากล้าที่จะเป็นตัวของเราเอง ขอบคุณความทุกข์นะคะที่ทำให้เราได้เจอกับความรักแท้ ขอบคุณความทุกข์ที่ทำให้เราได้เจอกับมิตรภาพที่แท้จริงในชีวิตของเรา ขอบคุณความทุกข์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน และก็ที่สำคัญมากอีกอย่างนะคะ ขอบคุณความทุกข์ที่ทำให้เราได้ตื่นรู้นะคะในทุกวันนี้ ขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณทุกสรรพสิ่งในชีวิตของเราที่ทำให้เราเป็นเรา และมีความสุข ที่จะกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ เพราะว่าทุกคนต่างก็สรรหาต่างก็ค้นหาความสุขนะคะ ความสุขที่สำคัญที่สุดก็คือความสุขกับปัจจุบันขณะ the power of now นะคะ ขอให้ทุกคนจงขอบคุณความทุกข์ เพราะว่าถ้าไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีความสุขในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนไปใช้ชีวิตที่มีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ